ดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเกมที่สร้างด้วย Scratch นะครับ เกมหนึ่งนะเป็นเกมง่ายๆ แต่ว่าก็ใช้ทักษะในการคิดแก้ปัญหาหลายๆ ส่วนเหมือนกันเนอะเหมาะสำหรับนักเรียนระดับประถมปลายหรือมัธยมต้นนะที่อยากจะลองสร้างเกมเล็กๆ ด้วยตัวเองนะครับ เป็นการเรียนรู้เรื่องของวิทยาการคำนวณไปด้วยเนอะเรื่องของการคิดแบบ computational thinking เนอะหรือวิทยาการ คำนวณนะครับเอามาดูกัน ว่าเจ้าเกมนี้เนี่ยมันมีวิธีการเล่นอย่างไรนะครับ เมื่อกดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีข้อความบอกว่าเราจะเก็บดาวให้ครบ 5 ดวงนะเพื่อพามนุษย์อวกาศตัวนี้กลับบ้านนะครับ นะแล้วก็ใช้ปุ่มบนคีย์บอร์ดนี่แหละ ในการเคลื่อนที่เจ้ามนุษย์อวกาศตัวนี้เนะไปเก็บดาว พอเก็บดาวได้1ดวงแล้ว ก็จะได้คะแนนนะฮะ1คะแนนแล้วเนอะ1ดวงแล้วเนอะ เราจะต้องหลบ กระสวยอวกาศเหล่านี้นะครับ อย่าไปโดนมันนะ ถ้าโดนแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนี่เก็บดวงที่2ดวงที่3แล้วเนอะ นะถ้าโดนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น โดนแล้วนะโอ้ my god แล้วก็ ตายเลยนะฮะล่องลอยอยู่ในอวกาศนะคอนเซปต์จะเป็นประมาณนี้ นะครับ ถ้าเล่นชนะล่ะถ้าเล่นชนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นชนะจะเป็นอย่างไรนะฮะ โอเคเริ่มกันเลยนะฮะเก็บดวงที่1นะไม่ยากอุ๊ยดวงที่2นะฮะดวงที่3นะครับเกิดใกล้ๆกันพอดีเลยดวงที่4แล้วก็ไปเก็บดวงที่5เรียบร้อยนะเจ้ามนุษย์อวกาศก็ได้กลับบ้านแล้วนะฮะได้ดาว5ดวงนะครับคอนเซปต์เกมก็จะเป็นประมาณนี้เนอะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าองค์ประกอบของเกมเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นก็คือตัว sprite ตัวแรกนะครับตัวละครตัวแรกของเราเนี่ยนะครับก็คือเจ้ามนุษย์อวกาศตัวนี้เนาะ ก็จะมีโค้ดในการควบคุมนะครับโค้ดในการควบคุมที่ควบคุมด้วยปุ่มบนคีย์บอร์ดเนะลูกศร ต่างๆนะครับลูกศรเลี้ยวซ้ายไปทางขวาไปทางซ้ายขึ้นบนลงล่างเนะก็จะใช้คำสั่งนี้เนะ when arrow นะครับ up arrow down arrow right arrow อะไรพวกนี้นะฮะ ถ้า นะอย่างเช่นนะฮะถ้า up arrow เนี่ยก็ เลื่อนขึ้นใช่ไหมเลื่อนขึ้นแสดงว่าค่า x คงที่แต่ค่า y เปลี่ยนใช่ไหมฮะ ตอนนี้ครูก็ให้เปลี่ยนไป15หน่วยเนอะก็คือเพิ่มขึ้น แต่ถ้ากดลงก็คือ x ยังคงที่เหมือนเดิม x ก็คือณตำแหน่งนั้นๆ x position นะครับแต่ค่า y เนี่ยลดลง นะแต่ถ้าเป็น right นะ right ก็คือ y คงที่ นะแต่ค่าแกน x เนี่ยเปลี่ยนนะครับ right คือไปทางขวาก็ x เป็นบวก ถ้าไปทางซ้าย x ก็เป็นลบเนอะอันนี้คือควบคุมด้วยคีย์บอร์ด คราวนี้ในส่วนของตัวละครเนี่ยมีคำสั่งอะไรบ้างก็คือ คำสั่งเกี่ยวกับการ switch backdrop ให้อยู่ใน ในฉากแรกนะฉากแรกจะเห็นว่าเป็นฉากคล้ายๆอวกาศนะฮะเนบิวลานะครับ โอเคแล้วก็ costume ก็จะเป็นตัว costume แรกนะครับก็คือหน้าตาแบบนี้แหละ นะแล้วก็ลดไซส์ลงนิดนึง กำหนดทิศทางกำหนด พิกัดเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีข้อความบอก นะครับว่าจะต้องเก็บดาวครบ5ดวงหลังจากนั้นก็ให้ทำงานตลอดเวลานะ forever ในการทำงานตลอดเวลาให้ทำอะไรบ้างก็เช็คนะครับว่า มันมีการสัมผัส เจ้า rocket ship นะครับพวกกระสวยอวกาศทั้ง3อันนี้หรือเปล่านะกระสวยอวกาศมี3อันเนอะนะครับเดี๋ยวบอกเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมถึงมี3อันนะฮะ โอเคก็ rocket ship อันที่1 2 3นะครับเช็คว่ามันสัมผัสไหมนะครับถ้าสัมผัสก็ให้ขึ้นคำว่า oh my god เหมือนกันเนอะ2วินาทีแล้วก็ให้เปลี่ยน costume มนุษย์อวกาศเป็นท่าหัวทิ่มลงมานะหัวทิ่มลงมานะครับนะกลับหัวลงมานะครับแล้วก็ stop all เลย นะแล้วก็มีการเช็คว่าถ้า ได้ดาว5ดวงล่ะ ถ้าได้ดาว5ดวงล่ะ ก็ให้ไซส์เป็น100แบบปกตินี่นะฮะให้อยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็พูดว่าเย่เราชนะแล้ว นะครับเย่เราชนะแล้ว โอเคนะอันนี้คือรูปแบบหนึ่งเนอะนะครับนะถ้าเราจะสร้างเกมแนวนี้เราอาจจะมีวิธีการเขียนหรือวิธีการคิดหลายๆแบบได้นะแต่ได้ ผลลัพธ์เช่นเดียวกันโอเคคราวนี้กระโดดมาดูที่ดาวนิดหนึ่งดาวมีอะไรบ้าง ดาวก็จะมีให้มันซ่อนก่อนเนอะในช่วงแรกนะครับแล้วก็คอย5วินาทีทำไมต้องคอย5วินาทีเพราะว่า ช่วงแรกให้เราอ่านคำสั่งก่อนนะที่บอกว่าต้องเก็บดาว5ดวงตรงนั้นหน่วงไว้5วิเนอะ ก็ให้คอย5วิก่อน นะถัดจากนั้นเซตคะแนนเป็น0นะคะแนนของ star เนี่ยนะฮะเซตคะแนนเป็น0แล้วก็ให้โชว์ดาวขึ้นมาหลังจากโชว์ก็ random ตำแหน่ง x y นะครับให้ดาวมันไปเกิดณตำแหน่งต่างๆนะครับให้ดาวไปเกิดณตำแหน่งต่างๆนะดาวดวงแรกเนอะคราวนี้วนซ้ำแบบต่อเนื่องก็คือมีการเช็คว่าถ้าดาวครบ5ดวงก็คือให้ซ่อนดาวไปก่อน นะครับ และก็ถ้ามีการสัมผัสดาว ดาวเนี่ยถูกสัมผัสโดยเจ้ามนุษย์อวกาศเนี่ยเนอะ ก็ให้คะแนนเนี่ยเปลี่ยนไป1นะเพิ่มขึ้น1แล้วก็แรนดอมตำแหน่งใหม่นะฮะ ทำงานตลอดเวลาเนอะมีการเช็ค2อย่างคือคะแนนเท่า5หรือยัง กับ ไปสัมผัสกับมนุษย์อวกาศหรือยัง โอเคในส่วนของดาวมีเท่านี้นะฮะ ส่วนของ เจ้ากระสวยอวกาศทั้ง3อันเนี่ยนะฮะทำไมถึงมี3อันเพราะว่า อยากจะให้มันมีกระสวยอวกาศแบบว่าพุ่งลงมาเรื่อยๆอ่ะ นะครับพุ่งลงมาเรื่อยๆอันนี้เป็นแนวคิดหนึ่งนะก็คือ นั้นพุ่งลงมาเรื่อยๆก็มี3ลำแล้วกัน3ลำเนี่ยนะฮะความเร็วไม่เท่ากัน ความเร็วไม่เท่ากันอันนี้ก็คือหน่วงเวลาไว้5วิเหมือนเดิมเนอะนะครับแล้วก็ ให้ มีการวนซ้ำตลอดเวลานะครับ มีการเช็คว่า คะแนนเนี่ยนะได้ 5 หรือยังถ้า 5 ก็ซ่อนกระสวยไว้นะครับ แต่ถ้ายังนะก็ยังก็ไม่ซ่อนเนอะนะครับ แล้วก็มีการเซตตำแหน่ง นะเซตตำแหน่งนะครับ set space 1นะครับ set space 1ก็คือ เซต แกน x เนอะแกน x นะครับนะแกน x เนี่ยมันกว้างลบ200ถึง200ใช่ไหมก็ x ก็ random ว่าจะให้ x เนี่ยอยู่ในช่วงไหน นะ แล้วก็เอาค่าเนี่ยมันไป ใส่ในคำสั่ง go to นะฮะ นะคำสั่ง go to เอาค่า x ไปก็ลองนึกภาพว่าตอนนี้ x คือเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะอยู่ในแกน x เนี่ยนะครับมันสุ่มแต่ค่า y เนี่ยคงที่คือ180หมายความว่ามันจะไป ตำแหน่งมันจะอยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ y คือ180คือด้านบนสุดเลยแต่ x เนี่ยเป็นตรงไหนไม่รู้มันจะสุ่ม นะพอมันสุ่มขึ้นมาปุ๊บมัน go to ไปตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ให้มันเลื่อนลงฮะเลื่อนลง3วิ นะครับเลื่อนลงไป3วิเลื่อนลงไปที่ x ตัวเดิมนั่นแหละมามันก็เลยลงมาเป็นเส้นตรงใช่ไหมเพราะค่า x มันเท่าเดิมแต่ค่า y เนี่ยให้มันเลื่อนลงมาถึง y เป็นลบ180นะให้เลื่อนลงมา y เป็นลบ180นะมันก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆจนโดยใช้เวลา3วินาที ส่วนลำที่2ก็ใช้เวลา2วินาทีแสดงว่าลำที่2เนี่ยจะเร็วกว่า นะครับก็สุ่มเหมือนกันนะค่า x สุ่มเหมือนกันนะครับ ส่วนลำที่3ใช้ 3.5 วินาทีอ่ะก็ช้าหน่อย นะครับก็จะมีกระสวยอากาศเนี่ย พุ่งลงมาเรื่อยๆนะพุ่งลงมาเรื่อยๆแบบสุ่มนะฮะความสุ่มความเร็วนะครับนะความเร็วไม่เท่ากันนะไม่ใช่สุ่มนะเห็นไหมฮะความเร็วมันจะไม่เท่ากัน นะคอนเซปต์จะประมาณนี้นะโอเคนะฮะเมื่อกี้ต้องกดสตาร์ทอีกที อันนี้หน่วงไว้5วิใช่ไหมฮะก็จะมีนี่กระสวยอากาศพุ่งลงมาโดยมี3ลำนี่แหละแต่ความเร็วมันไม่เท่ากันแต่ลำไหนถึงด้านล่างก่อนมันก็จะไปเกิดใหม่เนะ ไปเกิดใหม่ นะเพราะเราใช้คำสั่ง forever ไว้เนะอันนี้ก็จะเป็นแนวเกมโอ้ไปทางไหนดีตายเลยนะอันนี้ก็จะเป็นแนวเกมเล็กๆง่ายๆนะครับ นะฝึกกระบวนการคิดฝึกแนวคิดเรื่องของวิทยาการคำนวณได้เป็นอย่างดีเลยเพราะเราจะได้แยกย่อยปัญหาเนะแยกองค์ประกอบนะครับคิดหารูปแบบวิธีการในการแก้ปัญหา นะแล้วก็ได้อัลกอริทึมเป็นแบบนี้ซึ่งหลายๆคนอาจจะมีแนวคิดแบบอื่นเนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งนะครับที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ไปปรับใช้ได้นะอยากจะเอาเกมตัวนี้ไปลองเล่นนะครับเดี๋ยวจะ ให้ลิงก์ไว้นะให้ลิงก์ ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันนะครับด้านล่างของคลิปนะก็ไปดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตัวอย่างเกมไว้เท่านี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์เนอะนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ